ชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ทิมพิธาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล อีกทั้งยังลั่นถึงลูกสาวน้องทิพิงแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นกระแสนิยมมาแรงแซงทางโค้งสุดๆสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พรรคก้าวไกลแถมยังมีแฟนคลับคอยลุ้นและติดตามแบบพุ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆจนมีด้อมแฟนคลับส้มรักพ่อ เรียกว่าฮอตไม่ต่างจากศิลปินดาราในวงการบันเทิงเลยทีเดียว อีกทั้งเจ้าตัวก็ยังเผยเรื่องความรักอีกด้วยว่า งานกับลูกเราทิ้งไม่ได้ เหลือแค่สองอย่างแล้วชีวิตเบาขึ้น แต่เราก็ไม่ได้ปิดความรักต้องให้ธรรมชาติจัดสรรให้มาหาเรา ถึงเวลาจะมาก็มาแต่ช่วงนี้ไม่รู้จะมายังไงเพราะหาเสียงกลับบ้านก็เลี้ยงลูก ทิมพิธาพูดถึงลูกสาวน้องทิพิงล่าสุดทิมพิธาก็ได้ไปออกรายการ Woody เอฟ เอ็ม ที่มีวูดดี้วุฒิธรมิลินทจินดาเป็นผู้ดำเนินรายการ ซึ่งบางช่วงบางตอนเจ้าตัวก็ได้เผยเรื่องราวของลูกสาวน้องพิพิมไว้ว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ผ่านมาไอ้ข้อกังวลที่ผ่านมาว่าลูกเราจะโตขึ้นมาเป็นยังไง ก่อนนอนเราจะถามลูกว่าวันนี้มีอะไรดีๆบ้างมีเหตุการณ์อะไรดีๆบ้างที่โรงเรียน วันนี้ได้ทำอะไรดีๆให้กับเพื่อนบ้างหรือเพื่อนมาทำอะไรดีๆให้กับพี่พิมพ์บ้าง แล้ววันนี้มีใครทำให้เสียใจอะไรไหมพอเสร็จแล้ววันนี้จะอ่านนิทานเรื่องอะไร อีกทั้งยังได้บอกว่าผมว่าเด็กศูนย์ถึงหกขวบความเป็นกิจวัตรสำคัญที่สุด แล้วถ้าเกิดเป็นครอบครัวที่ไปต่อไม่ได้อย่าร้างแยกบ้านกันมันต้องแก้ที่กิจวัตร กิจวัตรทำให้เด็กสบายใจรู้สึกมั่นใจไม่เท่านั้นเจ้าตัวก็ได้พูดต่ออีกว่า ลูกสาวไม่ถามถึงเรื่องพ่อแม่หย่ากันสักเท่าไหร่ถ้าเขาถามก็เตรียมตัวบอกเขาไว้แล้วว่า จะบอกเขาอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ทำร้ายความรู้สึกเขา และการที่จะอธิบายให้เขาฟังก็จะบอกว่าโอเคคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ อาจจะเหมือนยีราฟกับจระเข้เหมือนนิทานที่อ่านให้หนูฟังนั่นแหละแล้วก็คิดว่าถ้าแยกกันอยู่เราทั้ง สามคนจะมีความสุขมากกว่าที่เราจะต้องอยู่ด้วยกันไม่ใช่ความผิดของหนูแม้แต่นิดเดียว แล้วก็ไม่ต้องกังวลหนูจะยังมีทั้งคุณพ่อและคุณแม่ก็รักหนูเหมือนเดิมแล้วถ้าเกิดอยากจะเจอทั้งสอง คนหรือทีละคนพร้อมกัน ไม่ได้ให้ความหวังลมลมแล้งแล้งว่าสักวันหนึ่งจะกลับมาไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่า เป็นเพราะเราหรือเปล่าที่ทำให้พ่อแม่ทะเลาะกันก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ แล้วก็อธิบายให้เขาฟังชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ชื่นชมทัศนคติและพูดถึงลูกสาวแบบนี้ หลังจากที่คลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเจ้าตัวกันสนั่น อาทิ ร้องไห้กับนาทีที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ คุณพิธาเตรียมคำตอบให้ลูกว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงหย่ากัน เราก็อยู่ในสถานะของคนที่เป็นลูกที่พ่อแม่หย่ากัน พอได้ยินคำตอบแบบนี้แล้วดีใจแทนน้องเลยที่มีพ่อที่มี mindset ดีๆแบบนี้แล้วห่วงความรู้สึกน้อง รักน้องมากๆ โหคำตอบที่บอกน้องพิพิมว่าทำไมพ่อแม่ไม่อยู่ด้วยกันดีมากๆเลยค่ะ ในฐานะที่เป็นเด็กที่เกิดมาจากครอบครัวที่แยกทางกัน ตอนเด็กเราไม่ได้คำตอบอะไรแนวนี้ แต่เราโชคดีที่เกิดมาแล้วเรียนรู้คำตอบด้วยตนเอง เราคิดว่าการที่เด็กคนหนึ่งได้รับคำตอบที่ตรงไปตรงมา มันดีมากๆรู้เลยว่าคุณพิธาให้เกียรติลูกเขา มองน้องพิพิมเป็นคน ไม่ได้มองว่าเป็นเด็กที่ผู้ใหญ่จะโกหกยังไงก็ได้ ให้เกียรติรู้ความจริงและให้น้องได้รู้ความจริง สุดยอดมากๆค่ะ อีกอย่างที่ดีคือการที่คุณพิธาคอยถามว่าวันนี้น้องเป็นยังไงบ้าง วันนี้มีอะไรดีๆบ้าง และก็มีใครทำให้ไม่สบายใจไหม นี่เป็นการฝึกให้น้องได้รู้จักอารมณ์ตัวเอง ได้รู้จักตัวเองและเป็นการให้น้องมองหาสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในหนึ่งวันเลย คุณทิมเลี้ยงลูกได้ดีมากๆ ขอบคุณที่แบ่งปันอะไรแบบนี้นะคะ รอสนับสนุนผลงานของคุณพิธาต่อไปนะคะ เพราะชอบความคิดและทัศนคติมากๆค่ะ